สวัสดีจ้าเมื่อนี้พี่ก็จะมีประสบการณ์เนอะของพี่ที่พี่อยู่กับคนต่างชาติมา15<ะ>ปีนะคะบอกกับคนทั่วไปนะคะว่าภาษาอังกฤษะมะันบ่ยากเลยขันเท้าฝึกเป็นประจำนะคะจะเป็นยังไงเริ่มต้นจากตรงไหนเดี๋ยวมาเบิ้งเลยค่ะติดตามกันไว้ด้วยจ้า ความหมายและการนำมาใส่ของ E R นะคะซึ่งทุกคนกับหูยนว่า you know E R เนี่ยแปลว่าเป็น U คือแต่เ o าสิมาใส่ทังใดแต่ความหมายที่แท้จริงของมันแต่ละอันหมายถึงทั้งใดหลักการจำง่ายๆเลยนะคะคือ1นึคนใส่กับ E TH. หลายคนใส่กับ R และก็อใส่กับ M เท่านั้นนะคะ E M R ทุกคนกับหูนะคะว่าแปลว่า ที่เขาเรียนมาก็คือ v e to be แต่ที่เนี่ยเขาจะใส่คําว่า you ก่อนนะคะอย่างที่ว่าแปลว่า you ก็คือ is m r บวกสถานที่นะคะแปลว่า you ค่ะยกตัวอย่างคําว่า is m r บวกสถานที่ซึ่งแปลว่า you นะคะ I am at hospital แปลว่าฉันอยู่โรงพยาบาลนะคะนี่เขาจะมาฝึกบอกไว้นะคะ I'm at hospital I'm at hospital I'm at hospital ภัยสังเกตนะคะว่าพี่จะประว่าคำว่าไอนะคะคำว่าไอของพี่จะออกเสียงเป็นไอที่นี่มาว่าความกันนะคะ I'm at hospital I'm at hospital เมื่อกี้ไอใส่กับ M เป็นแล้วนะคะที่นี่ก็สิมาใส่ V เนาะ V ซึ่งแปลว่าหลายคนเขาก็ใส่ R แล้วก็แอดสกู l นะคะสถานทีซึ่งแปลว่าเขาอยู่โรงเรียนเนาะมาค่ะวอล้อมกันนะคะ we are at school we are at school เ,เร็วก็เกานะคะ we, we are school we are school we are school ไอใส่กับแอมไปแล้วนะคะแล้วก็วีึ่งแปลว่าหลายคนใส่กับอาไปแล้วที่นี่ก็จะเหลือ อีสนะคะอีก็คือคนคนเดียวเนะที่นี่เขาจะยกตัวอย่างเขาจะใส่ชี้นะคะอ่านเิืงนะคะที่นี่มันจะประกอบไปด้วย She is at home She is at home ก็แปลว่าหล่อนอยู่ที่บ้านเนาะที่นี่เวลาเฮาวเวนะคะเขาจะบอกคำว่าเดี๋ยวพี่จะบอกสาทา,ายฟังก่อนแล้วกันนะคะ ช h e e s โฮมชีสัดโฮมชี at home. At home. At home. At home. อาจจะมีคนบอกระทานเนาะขออีกรอบหนึ่งนะคะชีสัดโฮมช e at home. ก่อนจบคลิปในเมื่อน,นี้นะคะเดี๋ยวจะมีคำแถมมาเนาะก็คืออีสแมอาร์ว่าเมนว่าจะมีความหมายว่าเป็นยูคือเสมอไปนะคะแต่ขั้นมืรประทานบอกอ m แอมอาร์บอคำกุัพท์นะ อีสัมอากัสีบอมีความหมายนะคะเดี๋ยวสียกตัวอย่างในเบื้องนะคะ,ะคำคกุ้ศเนท์บก็คือคำว่าขาวแดงดำสวยงามจนสูงตั้มดำขาวเป็นต้นนะคะ I am บวกคำกุณศัพท์นะคะก็จะเป็นรวมกันเป็น I am f i n e I am f i n e เฮาจะวอกเร็วนะคะ m f i n e m f i n e m ายแปลว่าฉันสบายดีนะคะไม่มีฉันเป็นอยู่คือสบายดีนะคะ I'm fine คำต่อมานะคะ we are beautiful นะคะ beautiful แปลเป็นคำคุณศัพท์นะแปลว่าสวยงามอย่างประมาณนี้แหะคะ่ะคำรวมกันเป็นรูปประโยคก็จะเป็น we are beautiful we are beautiful we are beautiful, we are beautiful. ที่นี่เขาสีมาเบาเร็วกันนะคะ We beautiful We beautiful คำสุดท้ายนะคะชีใส่กับอีดเนาะคำคุณศัพท์คือคำปะทอนะคะเป็น c h e c h e ทอ e t a l l เบาเร็วๆความกันนะคะ c h c ี e ทอ e t a ทอชีส e อ Che ี a ทอหล่อนสูงนะคะ พี่ขอข้างนอะข้างไว้ก่อนเนาะอิสมอัมรามี้เอาแต่คำว่าอีสมัมราสังเวยู่ไปก่อนนะคะจะมีคลิปหนะ้าเดี๋ยวพี่จะมาเพิ่มให้คำว่าเป็นกับคำว่าคือเนาะโอเคขอบคุณที่ติดตามนะคะราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ